การปล่อยตัวนายวีระสมความคิดนั้นนะคะ ทางฝั่งของรัฐบาลกัมพูชา แล้วก็ทางการไทยเองต่างก็ปฏิเสธ ว่าไม่ได้มีข้อแลกเปลี่ยนใดๆต่อกันนะคะ แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตค่ะ ว่าอาจจะมีการตกลงแลกเปลี่ยนกันในหลายเรื่อง เพียงแต่ว่าทั้งสองฝ่ายนั้นไม่อยากจะให้เป็นข่าวค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณสันติวิธีพรหมบุตรค่ะ
หนังสือพิมพ์กัมพูชาหลายฉบับพาดหัวข่าวใหญ่วันนี้ พระมหากษัตริย์กัมพูชา พระราชทานอภัยโทษให้นายวีระสมความคิด นักโทษไทยในเรือนจำเปรซอ ซึ่งถูกศาลกัมพูชาพิพากษาจำคุก แปด ปี ข้อหารุกล้ำชายแดน และจารกรรมข้อมูลทางทหารตั้งแต่กุมภาพันธ์ ห้าสี่ รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเคยเจรจารัฐบาลกัมพูชาขอปล่อยนายวีระแต่ไม่สำเร็จ ต้นปีที่แล้ว รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเจรจาจนรัฐบาลกัมพูชาปล่อยตัวนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ซึ่งถูกจับกุมพร้อมนายวีระในช่วงงานพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระนโรดมสีหนุอดีตกษัตริย์กัมพูชาแต่ครั้งนั้นไม่สามารถช่วยนายวีระออกมาได้ หลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ประสานสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาให้ช่วยปล่อยตัวนายวีระโดยส่งนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วปลัดกระทรวงการต่างประเทศไปเจรจาสมเด็จฮุนเซนได้แสดงเอกสารพระราชทานอภัยโทษอย่างไม่คาดฝัน ข่าวที่เผยแพร่ในกัมพูชาไม่บอกรายละเอียดเบื้องหลังการเจรจาทางการกัมพูชาเพียงแค่ให้ข่าวว่าเป็นการพระราชทานอภัยโทษเนื่องในวโรกาสแห่พระอัฐิสมเด็จพระนโรดมสีหนุช่วงวันที่ สิบถึงสิบสอง มิถุนายนนี้เท่านั้น ส่วนปลัดกระทรวงการต่างประเทศของไทยยืนยันการปล่อยตัวนายวีระไม่มีข้อแลกเปลี่ยนใดเป็นการตอบแทน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มีข้อแลกเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการเชื่อมโยงกับประเด็นอะไรเลยนะครับ ประเด็นของคุณวีระก็เป็นประเด็นของคุณวีระนะครับ แล้วก็ที่ที่เรียนไปคือเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมของ ฝ่ายกัมพูชานะครับ ฝ่ายกัมพูชาไม่ได้มา ร้องขออะไรนะครับ เป็นเป็นการตอบแทนนะครับ แต่แน่นอนเรื่องแรงงานต่างด้าวเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องร่วมมือกันนะครับ
แต่เหตุผลหลักของการปล่อยตัวนายวีระน่าจะประกอบกันหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นการแลกตัวนายวีระกับแรงงานกัมพูชา สิบสี่ คนที่ถูกเจ้าหน้าที่ไทยจับกุมข้อหาใช้ตราประทับปลอมเข้าทำงานในไทยในช่วงที่คสช.จัดระเบียบแรงงานต่างด้าว การที่ไทยพร้อมรับแรงงานกัมพูชาที่แตกตื่นหนีกลับกัมพูชากลับมาทำงานที่ไทยอย่างถูกกฎหมายซึ่งเป็นผลประโยชน์ร่วมของสองประเทศไทยยังต้องการแรงงานส่วนรัฐบาลกัมพูชาไม่สามารถรับมือกับแรงงานที่แตกตื่นกลับประเทศนับแสนคนได้เพราะไม่มีงานรองรับให้ทำและพรรคฝ่ายค้านของนายสมรังสีจับตาเรื่องนี้อยู่อาจส่งผลต่อเสถียรภาพรัฐบาลสมเด็จฮุนเซนได้ที่สำคัญมากอีกเรื่องหนึ่งคือความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำทหารของสองประเทศที่ต่างมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ถึงแม้ว่าทหารสองฝ่ายจะเคยปะทะกันที่เขาพระวิหารปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายแต่ลึกๆแล้วผู้นำทหารสองประเทศมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมายาวนานการเจรจานำร่องระหว่างผู้นำทหารด้วยกันก่อนจึงประสบความสำเร็จมากกว่าฝ่ายการเมือง นายวีระสมความคิดถูกเจ้าหน้าที่กัมพูชาจับกุมเมื่อ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ห้าสาม พร้อมคนไทยอีก หก คน รวมถึงนายพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ อดีตสสประชาธิปัตย์ ระหว่างลงพื้นที่ในนามภาคประชาชน ตรวจสอบเส้นเขตแดนที่ชายแดนไทยกัมพูชา ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ศาลกัมพูชาสั่งปล่อยตัว ห้า คนไทย แต่ตัดสินจำคุกนายวีระ แปด ปี และนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ หก ปี ข้อหารุกล้ำชายแดน และจารกรรมข้อมูลทางทหาร ด้วยหลักฐานเครื่องบันทึกวิดีโอขนาดเล็ก นางสาวราตรีได้อิสรภาพปีที่แล้ว หลังรอมา สอง ปี ส่วนนายวีระได้อิสรภาพเย็นเมื่อวาน นับเป็นการปิดคดี เจ็ด คนไทย ที่กินเวลา สาม ปี หก เดือน กับ สอง รัฐบาล และ หนึ่ง คณะคสช.สันติวิธีพรหมบุตรสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน